คุณพล play and learn together สวัสดีค่ะนี่ฉันจะมารีวิวขนมฟุตฟุตตี้รสโคล่านะคะ
ครับ อ่าวางก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ
อ่า
โห หน้ากล่องลายมากเลยนะครับ ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น
เออ
<laughs> กับหัวด้วยนะครับ
นี่ฮะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ ตาลาย ขนม fruit gummy กลิ่นโคล่า วุ้นโซเดียม ซี เอ็ม ซี สำเร็จรูปกลิ่นโคล่าตาฟรุตเพ้นท์นะครับ แล้วมันแถมอะไรเนี่ย สติกเกอร์ tat เอ้ย ไม่ใช่ finger tattoo นะครับ นี่ tattoo finger ให้ติดนิ้วได้ มี มีสะสมถึง มี
สาม
ให้สะสมถึงกี่แบบครับ
ห้าสิบแบ
ห้าสิบแบบเลย
บ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันนะ แกะเลยครับลูก
กล่องแรกอะ
คุณพลแกะกินไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับ เหลืออีกหนึ่งกล่องนะ
แกะกล่อง
อืม เท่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 
เวอร์
ว้าว ข้างในก็จะม
อ้าวี
ก็จะมีอันนี้เป็นขนมฟรุตตี้เป็นแท่งอยู่ข้างในนะครับ
อืม
ฟรุตกัมมี่ ขอโทษนะครับ
แล้วก็
กลิ่นโคล่า แม่กับน้องขุนพลลองชิมไปแล้วอร่อยมาก อ่า อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมานะครับ
เจ
ในอีกกล่องนึงเหรอลูกเป็นลายอะไร มีให้สะสมถึงห้าสิบแบบ แต่ว่าแม่ว่ามันเหมือนกับที่เราซื้อ อันแรกเลยอะลายเดียวกันป่ะ ไหนดูสิ นี่ โอ้ วันนี้มืดหน่อยนะคะ แต่อุ้ย อืม เหมือนกันเลย ไหนดูอันนี้สิลูก แต่ว่าตัวตกแต่งสติกเกอร์ตรงนี้ เอ๊ะ tattoo ตรงนี้ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเนี้ยเหมือนกันเลยอะ
ไม่ใช่อันนี้เหมือนไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เหมือนเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดีกว่านะครับ
โอเค
แกะขนมก่อนละกัน
อ่า
คุณพลจะได้ชิมขนมนะ
แล้วสีแม่
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยแกะก่อนนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาต่อกันนะคะ กับกล่องนะ กล่องด้านในเนี่ย มันยังมีลูกเล่นที่เราสามารถเล่นต่อได้อีกด้วยนะลูกเนาะ นี่เราก็จะแกะด้านข้างออกมานะคะ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ มีเป็นรูปภาพนะครับ สวยมากเลย อันนี้เป็นม้าหมุนเนาะ น่ารักมากเลย ให้เด็กๆเนี่ยได้ระบายสีด้วยใช่ไหมครับลูก เออ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ นี่อีกอันนึงเนาะ แอบแกะไปแล้ว เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้กดอัดนะครับ ไม่เป็นไร นี่เป็นรูปกระต่ายน้อยหรือเปล่า มีผมด้วยนะครับ หรือว่าเหมือนหนูก็ไม่รู้นะ
เหมือนหนู
นี่มีสองแบบ อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ แต่ว่าแทททูเราได้ซ้ำไม่เป็นไร หรือว่าอันที่ไม่ซ้ำคืออันนี้มากกว่าหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ่า พี่ๆคนไหนได้ลายอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกบ้างนะครับ มีขายอยู่ที่เซเว่นตอนนี้นะ แล้วก็นี่มีแท่งโคล นะครับ ฟรุตกัมมี่นะ เป็นแท่งยาวๆแบบนี้ เคลือบน้ำตาล
เพื่อนเลย
เคลือบน้ำตาลให้นะคะ อยู่ในถุงนะที่ห่อมา มีหกแท่งด้วยกันนะคะ ขุนพลกินใหญ่เลยอ่ะ
มีสองแท่งแล้ว
กินไปแล้วสองแท่งด้วยนะครับ มีหกแท่งแล้วก็ขนมแบบนี้เนี่ย กินไปแล้วมันจะติดฟันด้วยนะลูกนะ ติดฟันแล้วก็จะแปรงฟันยาก เพราะฉะนั้นเวลาแปรงฟันต้องแปรงออกดีๆเลยไม่งั้นฟันผุเนาะ อืม แล้วทีนี้นะคะก็จะมาเล่น tattoo กัน นี่ tattoo ของเรา
เอาน้ำก่อนนะครับ
มีแบบเดียวเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะ
ตอนนี้นะครับเราแกะ ออกมาแล้ว
ใช่ แล้วก็ตัดชิ้นส่วนแยกออกมาแล้วนะคะ ก็คือได้ซ้ำทั้งสองกล่องเลย ได้มาเลยได้มาอย่างละสองตัว
อันนี้หน้ากากไม่ซ้ำนะครับดูหน้ากากสิ
อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ tattoo เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะคะ ที่มันลอกออกตกแต่งได้แบบนี้ แต่ tattoo คืออันนี้นะครับ มา โอเคอ่ะทีนี้เอาหลังมือแม่นะครับ
สวย
มา เอาตัวไหน
แม่ต้องเอาด้านด้าน
อันนี้มันไม่ค่อยอยู่ เอาอันนี้แหละจะได้เห็นชัดๆ พี่ๆก็จะได้เห็นชัด
เอาฟ
ๆ อืมโอเค
ดิส วีเออ
ติดนี่ก็ได้
มัน
อ่า โอเค เอาน้ำมาลูก
ลูก
แม่ช่วย ลูกก่อนแม่ก่อน
ไว้น้ำมันอันนี้ก่อนไหมอ่ะ
รอให้น้ำมันแห้งใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ เพราะว่ามือใหญ่ไง ถ้าเกิดพื้นที่เยอะมันก็จะโอเคกว่า อ่า นี่ได้เป็นตัวนี้นะครับ น่ารักเชียว
เอาโบ
ครับ เอามาเลย เอาตกแต่งเลย แตะเปะให้หน่อย
วี แปะทับเลยแล้วกัน
ครับ
จะทำอย่างนี้ กับเดินปิ๊บ
<laughs> น่ารักจังเลย อ่ะ มีอีก มีอะไรอีก ใช่ไหม เดี๋ยวแม่แกะเสื้อกล้ามให้นะ
ติ๊บติ๊บตี
เอาเสื้อกล้ามใช่ไหมครับ อืม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ไม่เป็นไร มันเป็นศิลปะเนาะ เออ พอยัง สวยไหมดูสิ
อืมคนอยากคนอยากให้มันชัดนะ
นี่ อ่ะ โอเคมาทีนี้เอาอันนี้
คนอยากให้ชัดนะ
อันนี้แก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ เอาข้างนี้ แก้ตัวใหม่นะครับ
เอา
เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่รู้ละ ต้องหันทางนี้คนจะได้มองเห็นตัวเอง อ่ะ พลช่วยกดตรงนี้หน่อยลูก อืม อืม อยากลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราลองตัวนี้นะครับ ให้มันแห้งก็คือทิ้งไว้ตามที่คู่มือเขาบอกเลยว่า สามสิบ วินาที ก็ให้
ไม่ใช่สี่สิบ
ให้น้องขุนพลนับจนถึงสี่สิบเกินหน่อยให้มันแห้ง
เกินหน่อย
มันก็จะได้ลายสวยแบบนี้ ทีนี้เรามาตกแต่ง เดี๋ยวแม่ตกแต่งให้นะครับ เอาเป็นทำยังไงดีนะ ใส่หมวกดีกว่าไหม
แม่คะคนจะเอาอันนี้มาติดด้วย
อ่าได้เลย อ่ะอยากกินคัพเค้กใช่ไหม ติดได้เลย เอาเล่นกีฬาด้วยหรือเปล่า
เล่นลีลาด้วย
อ้าว เล่นกีฬา นี่มีไม้แบดหรือไม้เทนนิสก็ไม่แน่ใจครับเค้ก อ่ากินขนมนี่
แม่
เป็น
ใส่ ใส่
ก็เล่นสนุกสนุกสำหรับเด็กได้อยู่นะคะ พอเพลินๆเนาะ
อ้าวลูกโป่
มีอะไรอีกบ้างลูก
ง ลูกโป่งลอยไปเอาไหม
อืม อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นกางเกงเป็นอะไรสักอย่าง มีลูกบอลด้วยอ่ะเล่นบอลเนาะ
เอาลูกโป่ง
เอออ่ะเอาลูกโป่งอ่าไปเลยไม่เป็นไรลูก
เอ๊ะ
ติดเลยมีสายอยู่นิดนึง
ลูกโป่งเป็นลูก
อืม
ลอยขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้ว
ลอยขึ้นมาบนมือคุณแล้ว
<laughs> อ่ะเตะบอลนี่ลูกบอลชายหาดอยู่ตรงนี้ นี่โอ้โห คนยิ่งชอบติดสติกเกอร์อยู่ด้วยนะคะ
เฮ้ย เอาหมวกวันนี้วันปาร์ตี้
สวยงามมากเลย อาวันปาร์ตี้ มีอะไร ตุ้งเงา
วันนี้เราจะ
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้หมวกใช่ไหมลูก
แกะ หมวกปาร์ตี
เหมือนหมวกคริสต์มาสเลย
้
แต่ว่ามันเป็นสีอื่นนะคะ สติกเกอร์จะเขาจะตัดมาไม่ไม่หมด
หมวกปาร์ตี้
อึชอะชอะชอะชอ่าอาหมวกปาร์ตี้ครับ อ่ะ
ใส่ ใส่
ใส่หมวกให้น้อง ปาร์ตี้เสร็จก็พอแล้วเนาะ อืมแล้วเราค่อยมาเล่นนี่เหลืออีก เหลืออีกที่ยังไม่ได้ติดทั้งหมดนี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวจะได้มาเล่นกันเนาะ
ติด
อ่า ทีนี้โชว์อย่างนี้ให้พ่อดูอย่างนี้ ทำยังไงนะ เดี๋ยวนะหักแขนอย่างนี้ เออ อุ้ยน่ารัก เอ้ย น่ารักน่ารัก ตัวอะไรเนี่ย <laughs> น่ารักดีนะครับ ก็เล่นสนุกสนุกเพลินๆสำหรับเด็กนะครับ ใช้ได้ทีเดียวเนาะ แล้วก็ยังมีให้ระบายสีด้วยใช่ไหม
ใช่มันอยากระบายสีแล้ว
ข้างในกล่องเดี๋ยวขุนพลขอตัวไประบายสีก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ
บายบา
สวัสดีครับผม
ย
เก่งมาก
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย